สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวนะครับ SR ห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ อ่า สโตกเก้า สโตกแปดสิบสี่ นะครับ อ่าลูกสูบ เก้าสิบ มิลนะครับ Wiseco นะครับ แคม S Yoshi Step หนึ่งนะครับ ดูรอบเร่งกันนะครับ คาบู เอส ที อาร์ สามเก้า นะครับโยชิ ก็ติดมือดีครับ ก็สนใจนะครับ อัพ ซี ซี ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ไอ หรือว่า คาบูก็ ติดต่อที่ร้านบูมเลยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเก็บงานเครื่องด้วยนะครับ อันนี้เป็นเพาเดอร์โค้ชนะครับ เก็บใหม่หมดเลยนะครับ ของมาก็จะเป็นสีเดิมนะครับ กลางๆนะครับ ครับ ก็สนใจนะครับ ร้านบูมนะครับ แปดแปดสี่ห้าสองหนึ่งห้าสองสี่ครับ